เครื่องเดียวที่ทำได้ทั้งเมนูร้อนและเย็นในราคาที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้
และยังทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากด้วย
เครื่องปั่น Tefal ที่ตอบโจทย์คนไม่ชอบอะไรยุ่งยาก โถแก้วทนความร้อนถึง 100 องศาเซลเซียส และความง่ายกว่านั้นคืออยากทำเมนูไหนก็แค่กดปุ่มเมนูอัตโนมัติก็จบ
และ
ตัวช่วยของเราก็คือเครื่องปั่นร้อนเย็น Tefal HAPPYMIX COOK รุ่น BL511
มาเริ่มที่เมนูดับร้อนด้วยไอศครีมมัทฉะ
ซึ่งเครื่องนี้มีโถแก้วความจุ 1.75 ลิตร ทำได้ 10 โปรแกรมอัตโนมัติ
ทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็นใช้งานง่ายหน้าจอเป็นแบบดิจิตอล
อยากทำเมนูไหนก็กดไปที่เมนูอัตโนมัติแล้วก็รอ
เมนูเย็นของเราเสร็จแล้วก็มาทำที่เมนูร้อนกันต่อเลย
ก่อนไปทำเมนูร้อนเราก็จะล้างโถปั่นก่อน วิธีล้างก็ง่ายมาก
เพียง
แค่เติมน้ำสะอาดลงไป 1 ลิตร จากนั้นกดเลือกเมนูทำความสะอาดสามารถทำความสะอาดได้ทั้งทำความสะอาดแบบด่วนและทำความสะอาดแบบล้ำลึก
ซึ่ง
มาต่อกันที่เมนูร้อนด้วยระบบทำความร้อนอัตโนมัติทำความร้อนได้ถึง 100 องศาเซลเซียส พร้อมกับระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่แม่นยำ รอให้เครื่องทำงานจนครบขั้นตอนเป็นอันเสร็จแนะนำเลยสำหรับใครที่ต้องการความง่ายสะดวกครบจบในเครื่องเดียว
แนะ
เครื่องปั่นร้อนเย็น HAPPYMIX COOK รุ่น BL511 พิกัดห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือสะดวกออนไลน์บอกเลยว่าต้องมีติดบ้านไว้สะดวกสุดๆ
บอก
แล้วคุณจะหลงรัก Tefal เครื่องนี้อย่างแน่นอน